ใครกำลังตามหาหนังสือฮีลใจในวันล้าๆ หรือว่าอยากได้สักเล่มที่อ่านในช่วงวันหยุดที่สามารถอ่านอ่านวางๆได้ โดยไม่ต้องคิดเยอะ เบาสบายแต่ว่ามีข้อคิดซ่อนอยู่เยอะเลย คือเล่มนี้เลยค่ะ พบกันคืนนี้ที่คาเฟ่คิสโดโด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ้มหวานเย็นค่ะ
ผมป๊อบดำร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเล่มนี้ เราจะมาร่วมแบ่งปันข้อคิดดีๆที่เราได้จากหนังสือที่เราชื่นชอบ มาฟังกันเลยค่ะ You're listening to รักเล่มนี้ podcast sharing the books we love so you can love them too. คุณกำลังฟังรักเล่มนี้ podcast หยิบหนังสือที่รักมาคุยและอยากให้อ่านไปด้วยกัน อ่ะ คุณป๊อป วันนี้อยากให้นึกภาพ
อ่ะ
เดินกลับจากที่ทำงาน เหนื่อยเหนื่อยเลยวันนี้งานเหนื่อยจุกจิกมาก
อืม อืม
เดินไปถนนเส้นใหญ่ หาร้านอาหารในมือถือ
อืม
แล้วก็เอ๊ะหรือว่าตรอกนี้มันจะมีร้านดีๆ ก็เลี้ยวเข้าตรอก เดินเข้าไป เดินเข้าไปในตรอกเล็กๆ มองไปไกลเห็นเป็นสวนเล็กๆ น่ารักเขียวชอุ่มเลย
อืม
แล้วก็มีกระท่อมเล็กๆอยู่ ดูมีไฟสว่างไสว ป้ายเขียนว่าคาเฟ่สำหรับคนเดียว และมีเมนูที่ชื่อที่น่าค้นหามาก
อ่า
อ่าแล้วพอเดินเข้าไปเห็นประตูสีฟ้าๆลูกบิดสีทอง เปิดเข้าไปเป็นมีที่นั่งเป็นเคาน์เตอร์อยู่ห้าตัว
อืม อืม
อ่าแล้วก็มีเก้าอี้อยู่ในสวนอีกชุดหนึ่งด้วย
อืม
ก็เลยไปนั่ง เจ้าของร้านก็เดินออกมาแล้วพูดว่ายินดีต้อนรับสู่ร้านคิสโดโด
อืม อืม
อ่านี่คือ mood and tone ของเล่มนี้นั่นเอง
โอเค
ค่ะ ซึ่งเล่มนี้เป็นของ
สำนักพิมพ์ Sunday Afternoon
อ่าแล้วเราอ่ะมีพูดถึงหนังสือจากสำนักพิมพ์นี้เยอะเหมือนกัน
เป็นเล่มแรกเลยของรายการ
ใช่
ก็คือ Cafe Loose แล้วก็
ใช่
แถมด้วยเล่มที่สองอีกต่างหาก
ท้าตาแต่งแห่งความฝัน
ใช่ ซึ่งชื่อสำนักพิมพ์เนี่ยก็เหมือนที่คุณปุ้มบอกอ่ะ มันสบายๆ เป็นเหมือนบ่ายวันอาทิตย์ ที่เราจะหยิบหนังสือจากสำนักพิมพ์เนี้ยมาอ่าน จะบอกว่าช่วงตอนมีลูกคนแรกเนี่ย เหนื่อยมาก คือเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยยังไม่ได้มี work from home แต่พอถึงบ้านเนี่ยเราจะขอแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตหน้าบ้านนิดหนึ่ง กินไอติม
อ่า
ซึ่ง ซึ่งในตู้นั้นนะก็จะมีไอติมเกาหลี ไอติมญี่ปุ่นเนี่ยเต็มเลย เรากินวันละแท่งเนี่ย กินทุกรสเลยนะ <laughs> เพราะเหมือนกับว่าเอออยากจะขอพักนิดนึงก่อนที่จะเหมือนเหมือนปรับอารมณ์แหละ
อืม อืมอืมอืม
เพราะเราก็ไม่อยากแบบ เอาความเหนื่อย เอาสิ่งที่เจอมาในที่ทำงานหรืออะไรเนี่ย เกาะกลับไปที่บ้าน ใช้แบบเหมือนขัดสนิมขัด เหมือนทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นก่อนเข้าบ้าน
อื
อืม นั่นแหละ
ม
ก็เลยรู้สึกพอฟังที่คุณปุ้มเอ่อ เล่าให้ลองจินตนาการก็นึกถึงช่วงเวลานั้น
ซึ่งถ้าคุณป๊อปเป็นตัวละครในหนังสือเล่มนี้คุณป๊อปอาจจะเดินไปในตรอกนี้ไปเจอสวนของร้านนี้เดินเข้าไปปุ๊บ
อืม
แล้วก็เห็นเมนูว่าไอศครีมเพิ่มพลังคุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาจะคิดเมนูขึ้นมาเพื่อคนคนนั้นจริงๆ
อื
เออซึ่ง
มโอ้ไม่เลว
คือทุกๆบทเนี่ย ก็จะเป็นแต่ละอาชีพ
อืมอืมอืม
คือมีตั้งแต่แบบเอ่อคนเพิ่งเริ่มทำงานยันคนที่แบบเจ็ดสิบแล้วแล้วยังทำงานอยู่
อืม
แต่ละคนนะก็จะมีปัญหาคนละแบบ
อืม
แล้วก็การที่ได้เข้าไปนอกจากจะทานอาหารแล้วเนี่ย คือพอทานอาหารเนี่ยแน่นอนว่าอาหารต้องอร่อย
อืม
แต่ว่าเป็นเมนูที่แบบหาที่อื่นไม่ได้แล้ว
อืมอืม
แล้วก็การได้พูดคุยกับเจ้าของร้านเนี่ย ซึ่งร้านเนี้ยมีเจ้าของร้านคนเดียวทำงานทั้งหมด เขาก็จะเหมือนพูดอะไรให้ชวนคิด ให้ปรับมุมมอง
อืม
แล้วความทุกข์ที่เกิดขึ้นคือทุกๆคนน่ะมีความทุกข์ของตัวเอง แต่เมื่อได้คุยกับเจ้าของร้านแล้วอ่ะ
อืม
เหมือนเขาแชร์ผ่านอาหาร ผ่านโค้ดคำต่างๆ ผ่านการเปรียบเปรยอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้คนคนนั้นน่ะฉุกคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึกหรือมองปัญหาตัวเองอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่มุมมองเดียวที่มี
อืม
มันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นน่ะพลิก เหมือนลุกขึ้นแล้วเดินไปอีกมุมนึงแล้วมองมุมนั้นแทน
อืมอืม อืมอืมอืม
ทำให้ทุกคนน่ะมีความสุขขึ้นน่ะ
อืม
คือเล่มเนี้ยไม่ได้มีความมหัศจรรย์
อืม
แปลงร่างแปลงสิ่งต่างๆได้ แต่ว่า ช่วยให้ปรับมุมมองได้
อืม
คือความวิเศษเดียวของเล่มเนี้ยคือที่ปุ้มคิดนะ ก็คือ เจ้าของร้านเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าคนนี้จะมา
เออเออเออ
คืออันเนี้ยเป็นความลึกลับเดียวของเล่มนี้ ก็คือเขาจะพูดทำนองว่าเขารู้สึกได้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เขาแค่เหมือนชวนคิดอะชวน
อืม
ชวนให้คิดว่ามันมีอีกมุมที่ให้มองนะ
อืมอืมอืม
เออ ซึ่งผมว่าถ้า กับชีวิตปกติของเราอะ ถ้ามีคนสักคนน่ะ ไม่ว่าเพื่อนแฟนพ่อแม่อย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาสามารถทำให้เราอยากลุกขึ้นแล้วเปลี่ยนมุมมองได้อะ
อืม
มันจะทำให้สิ่งตรงหน้ามันดีขึ้นมากๆเออ
อืมอ่าเข้าใจ แม้ที่ฟังดูก็นึกถึงไอ้นี่เลยเนาะที่ที่มีโค้ดที่บอกว่าถ้าเราไปดูคนเล่นหมากรุกแล้วขณะที่เขาแข่งกันอยู่สองคนเนี่ยจดใจจดใจจ่อกับตาเกมหมากรุกตรงหน้าเขาเนี่ยเรายืนมองอยู่นะอย่าไป พูดอะไร
อืม
เพราะว่าคนที่ยืนมองเนี่ยมักจะเห็นอะไรที่สองคนนี้ไม่เห็นเสมอ
แล้วก็เป็นประเด็นเดียวกันกับการเดินเข้าเขาวงกต
อืม
เคยไปเล่นเขาวงกต
อืมอืม
แล้วพอหลงเยอะๆอ่ะ เราจะไปเจอสะพาน
อืม
ที่เราขึ้นไปมองได้ แล้วพอเราขึ้นไปมองเราจะเห็นแล้วว่าทางออกอยู่ทางนั้นนะแต่พอเราลงไปเดินอ่ะ
อ่าใช่ใช่
จะหลงอยู่อย่างนั้นแหละไม่จบสักที
ถูก
มันคล้ายๆกัน มันเหมือนกับว่าพอคนข้างนอกเขามองเข้ามาเขาจะช่วยให้เราอ่ะมองอีกมุมนึงได้
อืม
เออ ซึ่งมันเป็นเรื่องบางทีมันดูเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วเราอ่ะจะติดกับการคิดว่ามุมที่เราคิดมันถูกมันคือความจริงแต่จริงๆต้องไม่ลืมว่าความจริงมันมีหลายมุมเสมอ
อืม อืมอืม อืมอืมถูก
เออ เราต้องแบบบางทีเราต้องลุกแล้วก็เปลี่ยนมุมอ่ะ
อืม
ใครอยากฟังเรื่องเล่าจากหนังสือที่เราชื่นชอบแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบในเล่มนี้เป็นเพราะว่าเหมือนเพิ่งเขียนเมื่อไม่นานมานี้
อืมอืม อ่า
แล้วมันเขียนอยู่ในยุคโควิด ปลายปลายโควิด เหมือนกับว่า
อืม
ยังมีความ social distance ยังมีความร้านปิดปิดเปิดเปิดมีความ
อืม อืม
work from home
อ่าอ่า
แล้วก็ยังมีเรื่องของการไปทำผม
อืม
ในเรื่องจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่บูมขึ้นมาเลย เพราะว่าห้องเขาเป็นห้องแยก
อืม
ให้ลูกค้า นั่นแหละก็รู้สึกว่ามันร่วมสมัยมาก มันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนนั้นด้วย เออ
อืม
ว่าตอนใช้ชีวิตตอนนั้นมันต้องทำยังไงบ้าง ความยากลำบากตอนนั้น
จริงๆเราก็แอบอ่านไปตอนสองตอนแหละ
อ่า
ก็เห็นว่ามันจะมีพูดถึงว่าการจะนั่งคาเฟ่ต้องมีฉากกั้น
อืม
มีอะไรที่แบบ
ใช่ใช่
แยกกันอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็
ใช่ใช่
การพบกันก็จะต้องนัดกันต้องเหมือนกับเช็คกันว่าเออจะเข้ามาไหมวันนี้บางคนอาจจะไม่เข้ามาทุกวันอะไรแบบเนี้ย
ใช่มันมี work from home อยู่
อืมก็เหมือนเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งซึ่ง
อืม
นอกจากบันทึกอย่างเดียวว่ามีเหตุการณ์อะไรหนึ่งสองสามสี่มันจะเหมือนกับเอาเหตุการณ์นั้นน่ะมาแสดงถึงผลกระทบ
ใช
ขอ่งตัวละครซึ่งสะท้อนชีวิตมนุษย์เราเนี่ยแหละทำให้มันอินมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
กับกับการอ่านแล้ว
อืม
และที่คุณปุ้มพูดอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเรื่องของอาชีพที่แอบอ่านไปตอนสองตอนเนี่ยคืออันที่คุณปุ้มอ่านจบแล้วล่ะแต่ว่าผมผมยังอ่านไม่จบที่ชอบคือเหมือนกับในเรื่องของอาชีพเนี่ยเขาไม่ได้เขียนผิวเผินเช่นตัวละครตัวนี้เป็นนักแปล
อืม
เขาจะบอกเลยว่าทำงานอย่างไรทำไมถึงมาเป็นนักแปล
อืม
แล้วตอนทำงานแปลทำงานยังไง
อืม
ตอนส่งงานส่งยังไงอันนี้ก็เลยแบบ
อืม
เออแต่ละอาชีพคือเขาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็น prop แต่เป็นสิ่งที่กำหนดความสุขความทุกข์และปัญหาที่เขาต้องเจอแล้วก็คาเฟ่ตัวร้านเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้แต่ละคนก็มองปัญหาในอีกมุมหนึ่ง
ใช่ อันที่คุณป๊อปอ่านแล้วจะเป็นนักแปล
อืม
แล้วก็เอ่อคนดูแลเด็ก
อืมอืมอืม
ในศูนย์รับเลี้ยงเด็กเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีคนคนขายในร้านของชำ
อืม
แล้วก็มีช่างตัดผม
อืม
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคนออกแบบผ้า
อืม
เออ มีห้าอาชีพอยู่ในเล่มนี้ ความเจ๋งอีกอย่างก็คือตั้งแต่บทแรกเลยอะแต่ใน topic แห่งยุคเลยก็ว่าได้ คือการมองชีวิตคนอื่นผ่านโซเชียลมีเดีย
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยคืออ่านแล้วแบบเจ๋ง
อืมอืม
คือขอเล่าเข้าไปนิดนึงในบทแรกก็คือว่าตัวเอกในในบทเนี้ยเขา
อืม
follow คนอยู่คนหนึ่ง
อืม
ในโซเชียลมีเดีย
อืมอืม
แล้วเขาก็เห็นแฮชแท็กว่าชีวิตละเมียดละไมเขาก็รู้สึกว่าโอ้ยฉันอยากมีชีวิตละเมียดละไม
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
เออก็เลยแบบพยายามจะทำตามเขามีหม้อนี้ฉันก็ไปซื้อหม้อนี้
อืมอืม
อ่ายกมือขึ้นใครทำตามคนในโซเชียลมีเดีย
อื
คือเราเองก็ก็มีบ้างนะบางทีแบบ
เรากินตามเราไม่ได้ทำตามเรา
ใช่
ไปกินตามเขา
คือบางอย่างที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันดูดีจังอยากทำบ้างอะไรเงี้ยเราก็ทำซึ่งบทแรกเนี่ยตัวเอกพยายามทำตาม แต่กลายเป็นว่าด้วยไลฟ์สไตล์เขามันไม่ค่อยตรง
อืม
เขาก็ทำได้ไม่มากเท่าไหร่
อืม
แล้วท้ายๆบทอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าคนเนี้ยเขาเปลี่ยนไป
หมายถึงคนที่เขาติดตามในโซเชียลมีเดียใช่ไหม
อ่า คนที่เป็นเจ้าของเพจเนี่ยเขาเริ่มขายของในเพจ
อืมอืม
ซึ่งในในความรู้สึกของตัวเอกในบทเนี้ยเขารู้สึกว่า โอ้โห ผิดหวังอ่ะ รู้สึกเหมือนไอดอลแบบทำไมทำแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมทำไมตอนแรกแบบแฮชแท็กชีวิตละเมียดละไม เพราะว่าตั้งแต่ต้นบทอะเขาพูดเลยว่าคนเนี้ยไม่ขายของ คนอื่นอาจจะแฮชแท็กแบบหม้อที่ดีที่สุดแฮชแท็กร้านนี้แฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนเนี้ยจะแฮชแท็กแค่ชีวิตละเมียดละไม เขาก็รู้สึกว่าโอ้ยคนนี้ไอดอลอะไรแบบเนี้ย ความเจ๋งก็คือไอดอลคนเนี้ยไปโผล่ในอีกบทหนึ่ง
อืม
เป็นตัวเอกบทนั้น แล้วมันจะไปอธิบายว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นขายของ
อืม
เออ มันก็จะอธิบายไปถึง คือที่มันชอบเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหรียญสองด้านอะ
อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าเขาปิดจบเจ้าของเพจไปแค่เนี้ย เราก็จะเห็นด้วยกับตัวเอก
อ่าอืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ว่าแบบเฮ้ย
โหยในที่สุดก็ขายของอยู่ดีป่ะ
ฉันก็ ฉันก็เคยเจอเนี่ยตามตามอยู่ดีๆ มาขายของ
แต่ว่าพอเราไปเห็นอีกด้านหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าอ๋อคนนี้เขาก็มีปัญหาของเขาแล้วแบบก็ไปร้านคาเฟ่เนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ค้นพบว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวตนเขา
อืม
อีกบทหนึ่งที่ชอบจะเป็นบทของช่างทำผม
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเห็นภาพชัดดีอะมันเหมือนกับว่าช่างทำผมเนี่ยเขาอะเป็นช่างฝีมือดี
อืม
แล้วเขาก็มีห้องส่วนตัวในการทำให้ลูกค้า คือเป็นร้านทำผมที่มีห้องส่วนตัวให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นช่วงโควิดอะลูกค้าจะแน่นมากเพราะว่าทุกคนแบบไม่อยากนั่งร่วมกับใครในการตัดผม
อืม อืมอืม นึกออก
เออ แล้วช่างทำผมคนเนี้ยก็จะหงุดหงิดงุนง่าน เพราะว่าพอมีโควิดอ่ะเขาก็ห้ามเสิร์ฟกาแฟ
อืม
แต่ลูกค้าบางคนก็เหมือนคาดหวังให้เสิร์ฟกาแฟ
อืมอืม
เขาก็จะหงุดหงิดว่าทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้ว่ามันกินไม่ได้มันโควิด สุดท้ายเขาก็ไปเจอคาเฟ่แหละ
อืม
แล้วเขาก็กลับมาคิดได้ว่าเออบางอย่างอะบางอย่างมันอะลุ่มอล่วยได้แล้วเขาก็หาวิธีให้ลูกค้าก็
อืม
happy แล้วก็ตัวเขาก็ happy เหมือนกัน
อืม
คือเออ มันเหมือนกับว่าจริง ๆ สถานการณ์มันไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้น มันยังเหมือนเดิม ลูกค้ายังอยากได้กาแฟลูกค้ายังอยากอ่านหนังสือ
อืม
แต่พอไปคาเฟ่เนี้ยเขาไปคุยกับเจ้าของเจ้าของคาเฟ่อะเขาก็ค้นพบว่าบางทีบางอย่างอะมันมีแบบมันมีวิธีอะ
อืม
ให้มาพบกันตรงกลาง
อืม
เออ
อืม
นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าเออดี เพราะว่าหลาย ๆ คนน่ะก็คงรู้สึกว่า way ของตัวเองมันถูกแหละ
อืม
แต่ว่าจริง ๆอ่ะมันอาจจะมีแบบวิธีให้มันสงบสุขโดยทั่วกันได้อ่ะเออ มันอาจจะมีวิธีตรงกลางที่มัน
อืม
ทำให้เราก็ happy แล้วอีกฝ่ายก็ happy ด้วย
อืม
แต่เราจะต้องแบบปรับมุมมองมานิดนึง
อืม
ตัวละครเขาคิดว่า สิ่งที่เขารู้สึกสิ่งที่เขาเจอมันเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แต่พอไปคาเฟ่อะเขาจะค้นพบว่าบางทีมันมีบางอย่างลึกลงไปกว่านั้นเหตุผลที่ตัวเองเป็นแบบนี้เพราะอะไรมันมีแบบการเข้าใจตัวเองมากขึ้นและการเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
อืม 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 อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่แบบเปิดมุมมองได้ดี
น่าสนใจเพราะว่า ก็คือเดี๋ยวจะอ่านต่อแหละพอดีตอนแรกคุณปุ้มอ่านอยู่แล้วผมไปติดอีกเรื่องหนึ่งเป็นนิยายฆาตกรรม <laughs> แล้วผมก็เลยไปอ่านเล่มนั้นยาวไปเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอ่านละแต่จากที่ฟังดูเหตุการณ์มันก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ได้ว่า คนหนึ่งต้องยอมต้องยอมลดมาตรฐานอะไรลงไปแต่ว่าเพียงแต่ว่า
อืม
หาหาความต้องการของแต่ละคนแล้ว ดูว่าเออมันจะตอบว่ามันจะมีอะไรตอบโจทย์ถูกไหม
อืมใช่
คล้ายๆกับตอนนั้นที่เคยเคยอ่านว่ามันจะมีพี่น้องสองคนแย่งแย่งส้มกันลูกหนึ่งอะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเราบอกว่าเออลูก พี่บอกอยากได้ส้มทั้งลูกน้องบอกอยากได้ส้มทั้งลูกถ้าเราเป็นพ่อปุ๊บเราหั่นครึ่งเลยไปปรากฏว่าลูกก็โวยทั้งสองคนว่าฉันไม่อยากได้ส้มครึ่งลูกฉันอยากได้ส้มทั้งลูก
อืม
แต่พอคุยคุยไปคุยคุยมาแล้วกลายเป็นว่าพี่เนี่ยอยากได้เนื้อส้มไปทำน้ำส้ม
อืม
ส่วนน้องอยากได้เปลือกส้มไปทำยากันยุง
อืม
สุดท้ายคือ ถ้าคนละครึ่งลูกมันไม่พอไง
อืม
<laughs> สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะถ้ามันคุยกันถ้ามันหาอีกมุมหนึ่งว่าเออตกลงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแย่งส้มหนึ่งลูกมันคือว่าจะเอาส้มไปทำอะไรต่อ
อืม
ก็ก็ก็จะได้คำตอบที่มันดีขึ้น
บางทีปัญหาที่มันจะมีทั้งแบบตัวเองคิดว่าที่ตัวเองตัดสินใจแบบนี้เป็นเพราะแบบนี้
อืมอืม
เออแต่ว่าจริงๆแล้วแบบกลายเป็นว่าพอไปคาเฟ่อะก็ฉุกคิดได้ว่า
อืม
ไม่ไม่ใช่เหตุผลนี้ซะทีเดียวแล้วก็มีวิธีที่มันคิดแบบอื่นได้
อืมอืม
คือสรุปว่าเหมือนคาเฟ่เนี้ยเป็นที่ให้หยุดคิดอะ
อืม
หยุดคิดแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เจออยู่สิ่งที่คิดอยู่อะมัน มันใช่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
เออซึ่งจริงๆก็ ถ้ามีคาเฟ่อย่างนี้อยู่จริงก็คงเจ๋งดีแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยจริงๆปุ้มว่าเราอยู่กับตัวเองหรือว่าไปคุยกับคนที่เขาสนิทกับเราอะเพื่อให้เราได้ฉุกคิดอะปุ้มว่ามันก็ได้ผลเหมือนกัน
อืมอืม แต่มันก็ต้องเนาะต้องมีสติแหละว่าสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้มันเพราะอะไรมันใช่หรือเปล่า
อืม
เราจับตัวเองอยู่ในกรอบของความคิดนี้ มากเกินไปหรือเปล่า ทำให้เราทุกข์
อืม ใช่ก็คือต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆด้วย
อืมอืม
แล้วก็พยายามเข้าใจคนอื่นด้วย
อืม
ถึงจะดี ก็โดยสรุปก็คือเล่มนี้เนี่ยก็เหมือนช่วยปรับมุมมองแหละ
อืม
คือพออ่านแล้วเราก็อาจจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างเหมือนกันว่า
อืม
สิ่งที่เราคิดหรือรู้สึกหรือมุมมองที่เรามีต่อปัญหาที่เราเจออยู่มันอาจจะไม่ใช่ความจริง
อืม
คือมันอาจจะมีหลายมุมให้มองอ่ะก็ลองมองดูก่อนอืมอาจจะแก้ได้ดีขึ้น
อืมอืม อืม นะ
นั่นแหละ
ก็สรุป เล่มนี้ชื่อ
พบกันคืนนี้ที่คาเฟ่คิสโดโด
เขียนโดยคุณ นากิ ชิเมโนะแปลโดยคุณสิริพรคชาคร สำนักพิมพ์ Sunday Afternoon ซึ่งสำนักพิมพ์นี้อย่างที่บอกเป็นหนังสือเล่มแรกที่เราเปิดรายการนี้ ถ้าพูดขำๆเหมือนอาจารย์ถวัลย์ดัชนีก็จะบอกว่า เหมือนเสียงขลุ่ยคืนสู่พงอ้อ
แปลว่า
ก็คือ เอาอ้อมาทำขลุ่ยไง แล้วพอเป่าปุ๊บเสียงมันลอยกลับไปที่รากเหง้าของมันก็คือ
อืม อ๋อ เพราะว่า
เราอ่าน
อืม
เล่มเราอ่านนิยายแนวนี้แล้วเรารู้สึกอยากจะมาเล่าอยากอยากจะมาคุย
ใช่ ก็คือเล่มแรกของเราคือ Cafe Loose และตอนนี้เราก็วนกลับมาที่
อืม
Sunday Afternoon อีกรอบ
อืม หลังจาก
อืม
อ่านกันไปแล้วห้าสิบกว่าเล่ม
ใช่ ก็ขอบคุณที่ทำหนังสือดีๆออกมาให้เราอ่านกันค่ะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังเราวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Thank you for listening to รักเล่มนี้ podcast, sharing the books we love so you can love them too.